ดูดวงชาวราศีเมษ ชาติก่อนเป็นนักรบ ชาตินี้ถึงไม่เคยกลัวใคร ด้วยอำนาจบนบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตาของท่าน จะมีการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ผมกลัวปะล่ะครับผมถ้าท่านไม่เคยกลัวครับผมเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคน ครับผมอดีตชาติอยู่ร่วมกันมาครับผมกลับมาช่วยสนับสนุนค้ำชูกันในชาตินี้ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนารับทรัพย์โดยโชค โชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา รับดวงชะตาของท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงต้องสู้ต้องเอาจริงต้องเอาจัง นะผมแบกไว้นะผมแทบจะทนไม่ไหวแต่ก็ต้อง ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆแต่ขอทำนายว่ารายได้จะสูงเป็นพิเศษ ด้วยบุญกุศลวาสนาคุณอาจจะสับสนงงงวยเพราะว่าคนบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียนดวงชะตาแบบนี้ครับกลัวซะที่ไหนครับนักรบเก่าจะกลัวทำไม นะผมดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงแบบนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถือดาบตั้งขึ้น มาหัดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยมเตียนแต่ก่อนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ นักรบก็จริงแต่โดนมีดดาบล้อมเอาไว้แล้วบางระจันล้อมเอาไว้แล้ว นะครับในจันดอกเขี้ยวพร้อมที่จะไฟตีขาตีฝ่ามาแล้วหรือยัง ถ้าท่านพร้อมที่จะตีฝ่ามาก็จัดไปเลย ในโชคชะตาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ท่านจะได้รับโอกาสทองเหนือกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าสร้างคุณงามความดีมาเยอะ เพราะฉะนั้นจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ Queen of Pentacles นะผมจิตใจดังหญิง นะครับอ่อนโยนเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้รับสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสมเร็จเดอะสตาร์ส่องแสงมนต์จันทราเทน้ำสู่ธรณีดวงชะตาจะเปิด ถ้าใครบางคนเป็นศัตรูหมู่มันก็กรวดน้ำคว่ำขันไล่มันออกไป ถ้าผมปัญหาต่างๆปกปิดซ่อนเร้นไว้มีรายได้เท่าไหร่ไม่ต้องไปบอกใครที่ไหน บอกไปก็เท่านั้นนะผมอย่าไปบอก จะถามไปเพื่อ นะผม The Magic เชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงนี้เขาเรียกว่าดวงลูกรักทวยเทพก็สร้างคุณงามความดีมาเยอะ นะผมเป็นนักรบนะผมสู้มานะเพื่อแผ่นดิน นะสร้างคุณงามความดีมาเยอะทำไมจะไม่ได้ ที่ดินบ้านรถตำแหน่งหน้าที่งานการเงินเป็นของท่าน นะผมราชสีห์มานอนซบตักอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันการใกล้ นะผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนลูกรักทวยเทพดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ มีดดาบทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่าน ฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะผมทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะต้องเอาจริงเอาจัง นะผมยิ่งให้ยิ่งได้แน่นอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้แต่ต้องให้ตัวเองก่อนนะให้ตัวเองบุญใหญ่นะครับ ตัวเองยังไม่รักเลยไปรักคนอื่นก่อนนะผมบุญใหญ่อยู่ที่ตัวท่านรักตัวเองก่อนที่ นะผมเพราะฉะนั้นครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านริเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆน้อยๆ ขายเป๊ปซี่ขายขนมนมเนยอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าท่านจะเป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นสองรองใคร นะผมม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค มีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมการประจบประแจงเลียแข้งเลียขามีไหมมีก็ดีแล้วไงมีคนมาประจบถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่มีบุญเลยนะผมมีแต่คนเกลียดมีแต่คนเหยียบย่ำอย่างนั้นเอางั้นเหรอ นะผมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้ายถือดาบตั้งขึ้นนะผมชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายก็เข้ามาสิครับใครจะหลอกใครกันแน่ เราผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียพร้อมที่จะได้รับถ้วยทองเพราะฉะนั้นอย่ามานั่งกลัวนะผมข้าพเจ้าสู้เขาไม่ได้ข้าพเจ้าเจ็บปวดรวดร้าวข้าพเจ้าทนไม่ไหว หมอซันช่วยหนูด้วย ผมช่วยไม่ได้หรอกใจท่านยังไม่สู้เลยทำลุกขึ้นมาสู้ครับอย่าไปกลัวไม่มีอะไรต้องกลัว นะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองท่านจะได้รับข่าววิวาข่าวมงคล นับทำนายพลังบวกเข้าไว้ นะผมอย่าพลังลบ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเลขเสียงนำโชครางวัลที่1แจ็คพอต72ล้าน ทำไมจะไม่ได้ นะครับผม72ล้านบางคนฟังแล้วโอ้โห72ล้านนะครับสำหรับใครบางคน ไม่พอใช้หนี้อาจารย์ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงแม้ดวงชะตาตกตำแหน่งแฮงแมน นะครับผมก็ต้องสู้ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาให้มองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงตั้งมั่นเอาจริงเอาจังท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ